What the hell โอเค ไหนดูซิทำอะไรต่อดี ตอนนี้ไม่มีอะไรแจ้งเตือน มีอะไรแจ้งไหม อ่ะไม่มีอะไรแจ้งนี่หว่า หมดละ ไม่มีอะไรแจ้งเนาะ quest ในเรื่องตัวละคร คาร่าเสร็จแล้ว ยูกงเสร็จแล้ว อะไรดี หมดแล้วเนาะ ว่างทำอะไรดี มี70เราบุกนี่ดีไหม แต่เดี๋ยวรอมันรีก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ใช้คุ้มๆหน่อย ผมไม่ค่อยลงอันนั้นเท่าไหร่ อันนี้2เท่าหมดแล้ว Forgotten Hall ไม่เอาไอ้เหี้ยสุดแล้ว ผมสุดได้แค่นั้นแหละ Forgotten Hall ของยังมีน้อยอยู่ เดี๋ยวดูแผนที่ดีกว่าว่าในโหล ว่าในเซียนชูมีอะไรบ้าง โหลโฟ เฮ้ย มี quest ตรงนี้ด้วย quest จากใครอะ ไหนดูซิ quest ปู่วะใช่ปะ
世を漂
quest ปู่วะ
う者に根を張る場所などない。
เออ quest ปู่จริงด้วย ปุ๊บปู่ไว้หน้าต้นไม้ไปทำอะไรแผลงๆใช่ไหม ครับมาลงมีอะไรบ้างนายยังเหรอ ดูหน้านายก็รู้แล้วว่าเราเป็นคนขยันทำงานเหมือนกัน ไหนดูซิโอเคยัง recording อยู่ บางทีฉันก็ ต้องจมอยู่กับกองเอกสาร ขั้นต้นหรือไม่ก็ต้องเดินทางตรวจสอบไปทั่วเซียนชู ถึงฝนตกแดดออกก็ไม่มีวัน ไม่ง่ายเลยที่จะหาจังหวะออกมาพักผ่อนแบบนี้ กฎของสถาบันแห่งปัญญาคือ ใช้ความรู้แลกความรู้ ทางที่ดีนายควรเตรียมสิ่งที่ฉันสนใจเอาไว้ด้วย แล้ววันนี้มาหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอ คุณกำลังมองหาอะไรอยู่น่ะ นายมาได้จังหวะพอดีเลยเซโร่ ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อย มีข่าวบอกว่าช่วงนี้มีเสียงดังมาจาก ฟ้า ฮะ อย่างกับฟ้าผ่ามาจากแดนสนธยาของสการกอน มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ คิดจะให้ฉันไปสืบเรื่องอะไรกันอีกล่ะ ฉันรู้เรื่องที่ไหนหรอ สีหน้านายไม่ได้บอกแบบนั้นนะ ดูเหมือนว่างานวิจัยที่ช่วยฉันทำก่อนหน้านี้จะทำให้นายรู้สึกไม่สบายจิตสินะ ฉันขอสาบานด้วยนามแห่ง โนสเลยว่า ฉันจะไม่นำผล สำรวจที่นายมีส่วนร่วมไปใช้ในด้านใดๆที่ขัดต่อศีลธรรมเด็ดขาด งั้นกลับเข้าเรื่องเลยนะ นายช่วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม คุณเล่าสิ่งที่ได้ประสบมาคร่าวๆ มังกรผู้ทรงเกียรติที่กลับชาติมาเกิดใหม่หวนคืนสู่บ้านเกิด และแยกทะเล บงการคลื่น แค่ได้ยินนายเล่าไม่กี่ประโยคก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลย ตั้งแต่ที่ฉันเริ่มเรียนคณะประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเซียนชูฉันก็จะมาชมทิวทัศน์ของเซียนชูโหลฟู ใน บรรยายไว้ในงานเขียนพวกนั้นด้วยตาตัวเองมาตลอด น่าเสียดายหลังจากที่อาคิวิลิหายตัวไป ร่างแห่งดวงดาวก็ เริ่มไม่เสถียรระยะห่างระหว่างโลกหนึ่งกับอีกโลกหนึ่ง ก็ยิ่งห่างไกลกันเรื่อยๆ ทางสถาบันก็เริ่มไม่ได้สนใจเซียนชูเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อาจารย์ของฉัน เบอร์นินี่หลงใหลในวัฒนธรรมของเซียนชูมาทั้งชีวิต เขาเคยเขียนจดหมายเล่าถึง ระบบนิเวศแปลกๆใน อาคาเลกอน และแหล่งน้ำที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตมาให้ฉันด้วย ใช่คนที่ไปกับด่านเถิงป่าวะที่ไปเอาข้อมูลน่ะ น่าเสียดายงานวิจัยด้านวัฒนธรรม ไม่เป็นที่นิยมแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าไม่มีผลงานโดดเด่น ก็แปลว่า ไม่มีงบประมาณให้ จนสุดท้ายอาจารย์ ก็ไม่กล้าสู้หน้าใครและไม่กลับมาสอนที่สถาบันอีก ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปทำงานที่ไหนแล้ว ฮ่าส่วนฉัน ก็แค่คนไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ราว ที่กลัวว่า จะลงเอยเหมือนอาจารย์ ก็เลยเสียเวลา ของครึ่งชีวิตแรกไปกับหัวข้อ ที่ได้ชื่อเสียงและผลประโยชน์มาง่ายๆ แล้วพอแก่ตัวลงก็เพิ่งจะฟื้นคืนความตั้งใจเดิม และมาถึงที่นี่เนี่ยแหละ อ๋อ ก็คือประสบความสำเร็จก่อนค่อยมาชิลเนาะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะเซโร่ ฉันอยากสืบต่อความตั้งใจของอาจารย์ และได้ไปดูความอัศจรรย์ของ สักครั้งก่อนร่างกายแก่ๆของฉันจะขยับไม่ได้ อ๋อ แน่นอนว่านายพิจารณาดูก่อนเลย ค่อยตอบฉันก็ได้ รอบนี้ฉันไม่พูดจาไร้สาระเช่นว่าให้ค่าตอบแทนอย่างงามอะไรทั้งนั้นหรอก ฉันเข้าใจดีการยื่นข้อเสนอที่เห็นแก่เงินแบบนี้ ถือว่าเป็นการดูหมิ่นผู้มาเยือนนิรนามแบบหนึ่ง อย่างไงเราสองคนก็มีความ กล้าเหมือนๆกัน นักวิชาการทำวิจัยในสิ่งที่ไม่รู้ ส่วนผู้มาเยือนนิรนามก็จะวิ่งไปหาสิ่งที่ไม่รู้ถูกไหม การพูดจา รีบร้อนแบบน้ำไหลไฟดับทำให้ดูมหายใจแทบไม่ทัน เขาเริ่มหอบหายใจอย่างลำบากและรอให้คนตัดสินใจ มา โอ้มังกรที่เปลี่ยนแปลงว่ะ ฮะพูดคุยโอเคงั้นคุยกับปู่ก่อนเลยเนาะ เซโร่นายพิจารณาเรื่อง ที่จะช่วยฉันว่ายังไงไปเลยตกลง เตรียมค่าตอบแทนเยอะๆมาดูหมิ่นฉันได้เลย งั้นก็ตกลงตามนี้เซโร่สมแล้วที่ฉันถูกชะตานายตั้งแต่แรกเห็น เพราะในตัวนายเต็มไปด้วยคุณสมบัติที่สถาบันชื่นชมนี่เองก็คืออยากได้อะไรบอกมา เดี๋ยวจัดให้แต่เตรียมเงินไว้ให้ด้วย นายเน้นที่การลงมือปฏิบัติจริงๆงั้นพวกเรามาคุยเรื่องสำรวจกันดีกว่าฉันอยากจะเขียนรายงานบรรยายสรุปที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ รวมถึงข้อดีข้อเสีย ของระบบสืบทอดตำแหน่งมังกรผู้ทรงเกียรติแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ต้องใช้ข้อมูล แบบใหม่ล่าสุดเพราะงั้น เหมือนเดิมนะนายก็ ต้องการให้ฉันไปทำงานให้สินะ คุณไปสอบ ตรวจสอบสถานที่จริงด้วยตัวเองไม่ได้เหรอ ใช่แต่อย่ามองว่าเป็นข้ออ้างเพื่อผลักภาระงานหนักให้นายเลยนะ ช่วงนี้โรคข้ออักเสบเล่นงานฉันเข้าแล้วล่ะถ้าไม่มี อุปกรณ์ช่วยเสริมกระดูกทางการแพทย์ทุกๆก้าวของฉันก็เหมือนกำลังคลานไปบนพื้นที่มีแต่เศษกระจกเลย กลับเข้าเรื่องเถอะอาจารย์เคยบอกในจดหมายว่าเขาเคยเห็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของเผ่า วิดาฮาดาใน สการากอน อย่างเช่นรูปปั้นบูชามังกรผู้ทรงเกียรติและยังมีจิตรกรรมฝาผนังทางประวัติศาสตร์ที่สวยงาม ไม่น้อยเลย ของพวกนี้ล้วนเป็นปัจจัย ประจักษ์พยานทางประวัติศาสตร์ของ วิได ฮาดาฮารา เขาบอกว่าตัวเองยังได้เห็นไข่ของ วิไดฮาราที่หลับไหลอยู่ใต้น้ำด้วยฉันก็ไม่รู้ว่าเขาดำลง ไปใต้น้ำด้วยวิธีไหนกันแน่หรือว่าเขาจะแหวกน้ำทะเลได้ล้อเล่นน่ะเขาคงจะสวมชุดดำน้ำนั่นแหละ สุดท้ายก็ เหมือนยังมี เป็นสิ่งที่ฉันอธิบายได้ยากมากเขาบอกว่านั่นคือ ลำแสงรูปทรงมังกร มันหมายถึงปาฏิหาริย์ที่ รองแห่งอมตะทิ้งไว้ ให้ชนรุ่นหลังหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าถ้านายเจออะไรพวกนี้ก็ช่วยถ่ายรูปมาให้ฉันหน่อยแล้วกันฉันกะจะเพิ่มข้อมูลหลักฐานพวกนี้เข้าไปในรายงานด้วยและแน่นอนว่า จะมีชื่อของนายอยู่ในรายงานในนามของผู้เขียนร่วมด้วยนะ โอเค ได้ไป มา งานวิจัยวะ เทเลพอร์ต งานวิจัยของบ๊อบนะฮะมังกรที่แปรเปลี่ยน อยากเห็นรูปปั้นมังกรผู้ทรงเกียรติ ลองหาดูแถวๆนี้กัน นี่ต้องเอามุมนี้ต้องเอามุมนี้ที่เต้หน่อย นิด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 อ๋อไม่ได้ต้องถ่ายเก็บทั้งรูปว่ะ บันทึกเรียบร้อยแล้ว นี่คือโบราณวัตถุด่านเหิงทิ้งไว้ไม่ใช่ ต้องเป็นด่านเหิงในชาติก่อนไม่สิชาติก่อนของชาติก่อน <laughs> ทำไมเกมรู้สึกว่าเกมแอบกระตุกวะ
静かに。
ผมจะพยายามเลี่ยงไฟแล้วกันเนาะ ไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่
静かに。
สงสัยเปลี่ยนแมปแล้ว frame rate ตกแล้วมั้ง เดี๋ยวเวลา อันนี้ก็ได้4คลิปแล้ว บก4ชั้นกับอีก1อันเนี่ย มาไข่เวลาที่บ๊อบอยากเห็นเหมือนจะอยู่ใกล้ๆ ไปกัน ปึ๊บมาได้ละ แต่ละฟองแตกต่างกันชะมัดเลย ถ่ายรูป
静かに。
ภาพวาดฝาผนัง
静かに。
เราจะไม่เน้นสู้นะเราเน้นยิงยิงเปลี่ยน อ่ะ อันนี้ไปทางไหนไปตรงนู้นเนาะ ถ่ายรูปภาพฝาผนังทางประวัติศาสตร์ ของเผ่าไปเลย ต้องไปทางไหนต่อ แล้วล่ะ โอเคได้ละ มันมีมอนอยู่ตรงนั้นด้วย
静かに。静かに。
บ๊อบยังเห็นจิตรกรรมฝาผนังทางประวัติศาสตร์ โอ้ยไม่ได้ต้องตีพวกนี้ก่อนวะ
静かに。
盛り上がってるじゃん。乗ってる？己を解き放つ。反抗、陽動、霊落。
ได้แค่นี้แหละสะกิดมากเลยทำอะไรไม่ได้เลย
おや、
เปี้ยง
邪魔だ。
敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
เราจะหวัง damage ของเบสกันนะว่าเบสจะทำอะไรได้บ้าง
生はなしだ。
เชิญระเบิดได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะคนไหน
この曲をあんたに。
นี่เนี่ย เออ โดนระเบิดทั้งตีแน่เลย
支援開始いたします。
ไอ้มอนขี้โกง นี่เนี่ย
おや？
剣に憐憫は不。
เออ
白火よ叫。
ああ、すっきりした。
まだ足りない。
จะตายห่าว โอเค มันยังไม่หันหน้ามาใช่ไหม มา บันทึก โอเคด้านบนเหมือนจะต่อเนื่องกันหรือว่าน่าจะมีจิตรกรรม โอเค บันทึกทางบริษัทของเผ่าอยู่อีกไหม ก็คือไปถ่ายรูปไอ้ลำแสงมังกรเนาะ อุ้ยตรงนี้เดินทะลุไม่ได้วะ ตัวละครตีนี้เลือดจะหมดตัวแล้วเนี่ย นะมีกล่องอะไรยิงทิ้งไหมไม่มีโอเคไปต่อ เพิ่งทำคลิปวาคิรีไปได้คลิปแดงนะกลับมาทำอันนี้ซะละ เกมมันปรับภาพแล้วแบบเล่นยากว่ะ ลำแสงลูกลงมังกร มา เต้น มา มอบรูปถ่ายให้ท็อปเนาะ โทปใช่ปะ มันบีสองตัวจะออกเสียงว่าไงดี ไป
私が次の計画を練りましょうか。
มา อันนี้ลุง บางทีฉันก็ต้อง ฮะโอเคนี้ข้อความเก่าเนาะ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วดีมากเอาไหมฉันดูหน่อย รับรูปที่คุณถ่ายไป และดูทีละใบอย่างละเอียด ขอโทษด้วยปล่อยให้คุณรอซะแล้ว พออายุมากขึ้นความสามารถในการมองเห็น และแยกแยะก็แย่ตามไปด้วย ที่แท้ก็แบบนี้นี่เอง ทิวทัศน์พวกนี้เหมือนที่อาจารย์บอกไว้ในจดหมายเป๊ะเลย ถ้าได้ชื่นชมความงามพวกนี้เร็วกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวสิ สิ่งที่ส่องแสงนี่คือ ฉันมองไม่ผิดใช่ไหม นี่มันสัญลักษณ์ ภาพ สัญลักษณ์ภายในของสถาบันไม่ใช่เหรอ ตอนที่ฉันถ่ายไม่เห็นมีสัญลักษณ์เลยนะ รูปมีปัญหาอะไรงั้นเหรอ โอ้ นี่เป็นสัญลักษณ์ทางแสง แบบพิเศษที่สมาชิกในสถาบันแห่งปัญญาใช้กัน นี่หมายความว่ามีนักวิชาการบางคน มาทำวิจัยที่นี่และทิ้งเบาะแส ไว้ให้เพื่อนร่วมวงการสินะ และตอนนี้ฉันรับรูปถ่ายมา โปรแกรม การจัดการของสถาบัน ก็จะทำการวิจัย ได้โดยอัตโนมัติ ไม่นึกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนเหนือความคาดหมายแบบนี้อ่ะฮะ นี่เป็นสัญลักษณ์ที่คุณทิ้งไว้สินะอาจารย์ เบอร์นินี่คุณนี่หัวไวดีจริงๆ คุณแน่ใจว่านี่เป็นสัญลักษณ์ของอาจารย์คุณ ฉันเรียนมาตั้งหลายปีสิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจ ก็คือความไม่แน่ใจ แต่คิดดูแล้วฉันว่านี่เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล ยังไงงานวิจัยทั้งหมด กระแส หมดกระแสไปนานแล้ว นักวิชาการที่มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในเซียนชูก็มีน้อย เที่ยวขีดเขียน ตามของโบราณแบบนี้ มันหยาบคายมากนะ ให้ฉันอธิบายก่อนนะ ถ้าเป็นการขีดเขียนด้วยแสง ก็จะไม่กัดกร่อนหรือเป็นอันตรายหรอก แถมยัง วิเคราะห์ได้ด้วยอุปกรณ์ของสถาบันเท่านั้น ส่วนตัวฉันเรียกการกระทำแบบนี้ว่าการปกป้องโบราณสถานมากกว่า เพราะว่าการทิ้งสัญลักษณ์พวกนี้ไว้คือการเตือนเจ้าพวกซื่อบื้อจากแผนกโบราณคดีว่าอย่ามาระเบิด โบราณสถานไงล่ะ โอเค งั้นทิ้งสัญลักษณ์พวกนี้ไว้ทำไมกันล่ะ ฉันก็ไม่รู้ แต่ในเมื่อทิ้งสัญลักษณ์ไว้ก็หมายความว่ามันคือเบาะแสและคำแนะนำ อาจารย์เบอร์นินี่ค้นพบอะไรกันนะ เซโร่ ฉันอยากจะตามเบาะแสนี้ไปเพื่อดูว่าอาจารย์เบอร์นินี่ทิ้งอะไรไว้บ้าง คุณหมายถึงส่งฉันไปดูสินะ ฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก นายนี่ตรงซะจริง แต่ก็ถูกต้องแล้วรบกวนนายไปดูให้หน่อยนะ แน่นอนว่าถ้านายยืนยันจะให้ฉัน ไปสถานที่จริงด้วยตัวเอง ฉันก็ยินดี แต่นายคงแบกฉันไปสำรวจไม่ไหวหรอกมั้ง ฉันจะติดตั้งปลั๊ก อิน ระบุตำแหน่งของสถาบันไว้ในมือถือของนายนะ นายจะได้ระบุสัญลักษณ์แบบนี้กับ ถ่ายรูปมันมาอะแฮม ถ้า ว่าตามคำพูด ด้านโบราณคดี มันก็น่าจะเรียกว่าการพิมพ์ หรือก็คือการพิมพ์ทางแสงนั่นเอง คำบรรยายในจดหมายของอาจารย์เบอร์นินิเคยเล่าถึงสถานที่ที่เขาเคยไปไว้ ซึ่งฉันได้ทำเครื่องหมายตำแหน่งของพวกมันไว้ในแผนที่หมดแล้ว นายเอามือถือไปที่นั่น ขอแค่มีสัญญาณสะท้อน ของ สัญลักษณ์จากสถาบันอยู่ใกล้ๆ ปลั๊กอินก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา นายไปตามหาตำแหน่งของสัญลักษณ์และพิมพ์ มันมาก็พอง่ายดีใช่ไหมล่ะ อธิบายเรียบร้อยแล้ว งั้นก็ออกเดินทางเถอะ โอเค มา น่าทำไมกลับไปที่อัลเคมีอ่ะ ไปละว้าไป teleport มา ไหนดูสิ พิกัดที่ท็อปให้มา บอกว่าสัญญาณมันอยู่ใกล้ๆ แต่ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย เพื่อความปลอดภัยเปิดกล้องแล้วใช้ฟังก์ชันตรวจจับดูดีกว่า เปิดโหมดระบุเป้าหมายอย่างแม่นยำ อ๋อ นี่ไง สัญลักษณ์เขาอ๋อ อันนี้นะ โปรดทราบตรวจพบการตอบสนองแบบเฉพาะ บริเวณนี้คือสัญลักษณ์ทางแสงของสถาบัน นักวิชาการผู้ครอบครองเบอร์นินิ เซราโน เอ๊ะ นี่คือสัญลักษณ์ที่ท็อปพูดถึงเหรอนี่ ภาพนี้น่าสนใจแฮะ แต่ทำไมถึงไม่สมบูรณ์ล่ะ แต่พิกัดที่ท็อปให้มา ก็คือที่นี่สัญลักษณ์ที่หายไปน่าจะอยู่แถวนี้แหละ บางทีคงต้องตามหาแถวๆนี้ดูสักหน่อย ดูเหมือนจะไม่เจอสถานที่พิเศษอะไรเลย กล้อง เปิดกล้องแล้วใช้ฟังก์ชันตรวจจับดูดีกว่า มา ดูเหมือนตรงนั้นจะมีปฏิกิริยาแสงด้วยไปดูดีกว่า โอเค อ๋อ ก็คือถ่ายให้ซ้อนกัน อ่ะ นี่ได้ละ มา โอเคเรียบร้อย โอ้เป็นเทพหกแขนว่ะมีเขาอยู่บนหัว
ふむ。
โอเคนี่ก็จะต่อจากเมื่อกี้นี่เลยเนาะ คือเมื่อกี้แม่งหลุดเว้ยประมาณนั้น ก็คือถ่ายรูปได้แต่มันไม่มีอะไรแจ้งเพิ่มเนาะ
静かに。
ก็คือถ่ายรูปได้แล้วก็ให้ไปหาภาพเพิ่มเฉยๆ อ่าฮะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนละกันเพราะผมมองว่าไอ้ฝั่งนั้นอ่ะมันอยู่อีกฟากหนึ่งของกำแพงเนาะ เพราะอันนี้ผมว่าอันเนี้ยถ้าตามหลักอันนี้น่าจะใกล้กว่า อะไรมอนอ๋อเมื่อกี้เสียงมอนเมื่อกี้เสียงมอนดันยิมอน พูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง นะ เนี่ยอันนี้มันอยู่หลังกำแพงไง อ่ะไหนดูสิ อ่าฮะ ไหนเขาเขียนว่าไงเนี่ย โปรดทราบตรวจพบการตอบสนองแบบเฉพาะบริเวณนี้มีสัญลักษณ์ทางแสงของสถาบัน นักวิชาการผู้ครอบครองเบอร์นินิ ไหนดูสิ อ๋อ เปิดโหมดระบุแบบแม่นยำและกรุณาถ่ายรูป จดจำถ่ายแยกโอเค อ่ะมา อ๋อนี่เป็นรูปคนถือธนูยิงโอเค มาได้ละไป นักรบเงาขั้นสอนดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของเซียนชู เป็นอย่างมาก โอเค ได้ละ
静かに。静かに。
คือตอนนี้ภาพ คือเกมน่าจะเป็นบั๊กเว้ยตอนเนี้ย คือตัวละครผมอ่ะอันนี้ได้ละได้ละ คือไม่แค่ตัวละครผมมันขยับหน้าไม่ได้ โอเคลิฟต์กำลังมาไปกินให้รอยิบยิบลิฟเหลียบเอ้ลิฟเหยียบได้ป่าวะ ลิฟเหลียบนะ <laughs> มันมีคำนี้ด้วยเหรอเนี่ยลิฟเหลียบ มาเร็วขึ้นไปขึ้นไป ขอบคุณครับ เกือบละเกือบละเกือบโดนลิฟต์หนีบละตัวขาด มา โอเคไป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  อ่ะ โอ เค
静かに。
ตีทุกอันทิ้งด้วยเอาเศษตังค์ก็ช่วงนี้กำลังจน ไหน ดูสิ มา โปรดทราบตรวจพบอ่าฮะอ่าฮะ โอเค เปิดโหมดระบุเป้าหมายอย่างแม่นยำก็คือต้นไม้ติดไปตรงนู้นเปิดโหมดระบุเป้าหมายอย่างแม่นยำและกรุณาถ่ายรูปจดจำถอดแยกหรือเก็บข้อมูลด้วยวิธีการ ใดก็ตามที่มีอยู่ในปัจจุบัน ได้ละ ว้าสวยเนี่ยอันนี้สวย โอเค แต่น่าเสียดายเก็บภาพเป็นภาพจริงไม่ได้เนาะ
すべてわかりました。
ภาพนี้ดูคล้ายกับรากของต้นไม้ยักษ์อะไรสักอย่างเลยหรือว่าจะเป็นแอมโบเซีย เห็นว่าเนี่ยพอเป็นอย่างนี้แล้วตัวละครมันจะขยับหน้าไม่ได้ ต้องกด EXC ก่อน มากลับ
私が次の計画を練りましょうか。
มา มอบภาพจารึกที่รวบรวมได้กับท็อปมา โอเคอันนี้ฮะปู่ ไปข้าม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  ฉันเก็บภาพจารึกที่มีสัญลักษณ์ใน อัลเคมีมาได้แล้ว อ่ะเอาไป3รูปนี่ของลุงใช่ไหม ขอฉันดูหน่อยนายถ่ายรูปภาพซับซ้อนนี้ได้จากสิ่งก่อสร้างงั้นเหรอหรือใช้การระบุเป้าหมายเพื่อประติดประต่อออกมา นี่มันเป็นฝีมือของอาจารย์เบอร์นี้จริงๆด้วย พลิกอ่านภาพจารึกที่คุณนำมา ลูก กระเดือกในลำคอที่ผ่านแห้งขยับขึ้นลงก่อนจะกระแอมอะแฮมน่าสนใจดีนี่ลวดลายพวกนี้เหมือนจะอธิบายถึงช่วงเวลาสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์เซียนชู ดูแผ่นนี้สิเป็นภาพของเทพที่มี หลายแขน ข้างหลังมีกิ่งก้านค่อยๆเติบโตขึ้นด้วยไม่อาจอธิบายถึง โยชาเนี่ย คุณอธิบายตามภาพไม่เก่งได้เก่งจัง การมาเยือนของโยชา นายก็รู้ประวัติศาสตร์เซียนชูมากเลยใช่ไหมล่ะ สำหรับคนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญบางทีนี่อาจจะเป็นแค่ภาพที่ไร้ความหมาย แต่คนวงในจะเข้าใจความหมาย ที่มันต้องการสื่อได้แน่นอน ดูแผ่นนี้สิ ผู้กล้าคนหนึ่ง ยิงธนูใส่ต้นไม้ยักษ์ เห็นได้ชัด มากว่ามาอธิบายถึงตำนานของเทพแห่งการสอน โด่งพูดที่โด่งดังนั่นล่าสังหารตัดโค่นแอมโบรเซีย ทว่าภาพนี้ไม่ได้ยกย่องผู้ที่ยิงคันศรในแอมโบรเซียว่าเป็นเทพแต่อธิบายด้วยรูปลักษณ์ของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งน่าสนใจจริงๆ ถ้าภาพพวกนี้อธิบายถึงช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ของเซียนชู ถ้างั้นต้องไม่ได้มีแค่3ภาพแน่นอนเซโร่ต่อไปพวกเราต้อง เจาะลึกลงไปใน อาจารย์เคยไปที่นั่นเขาจะต้องทิ้งร่องรอยอื่นๆไว้แน่ ถ้าเกิดเจออะไรขึ้นก็ต้องนำกลับมาให้ฉันดูบ้างล่ะ ส่วนตอนนี้บันทึกอัตโนมัติของท็อปเริ่มบันทึกข้อมูลอย่างรวดเร็วตามการสัมผัสของเขา จริงสิเก็บเจ้านี่ไว้ให้ดีนะนี่คือการตีความภาพวาด นี้ของฉัน ถึงเนื้อหาจะไม่มากแต่ฉันคิดว่าสิ่งนี้สามารถพัฒนา ไปเป็นรายงานประวัติศาสตร์เซียนชูที่ดีได้เลย มา โอเครวบรวมจารึกอีก5อัน มาไปกัน โอเคก็ทึบโอเค1 2 3 4 5โอเคแล้วเราก็จะไปแบบเราไม่ไฟท์กันเหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉันขี้เกียจสู้ยังไงล่ะ